อาการควันมาอีกแล้ว เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไร ไม่จบสักที สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่ง ทางยูทูบและทางเพจ เมื่อกี้ทำว่าจะจบแล้ว จอดไว้แล้วก็มาแล่นมาดิ มันคือควันนี่แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ ผมเมื่อยกับรถเกรดเนี่ย เมื่อยเลยแบบนี้ครับ เหนื่อยเลย เหนื่อยเลย ไม่จบสักที ควันไหลอีกแล้ว เฮ็ดจั่งใดกับเพิ่นนอ <laughs> โอ้ ก็เดี๋ยวรอดูครับ ต้องแก้ใหม่อีกแล้ว ไม่รู้ว่าสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่า สังเกตได้อาการควันอย่างเดียว ฝนก็สิตกพี่น้อง มาเลย มาแต่มาเฮ็ดทางนี่ฝนสิตกโลดทันที ผมก็งงๆ กับฟ้ากับฝนอยู่ ก็มันฤดูกาลมันเหนื่อยเนาะ ทางเส้นนี้นี่เละมากเลยนะครับ เละแฮง เละตุ้มเป๊ะ เละเป็นโจ๊กครับ เราก็ทำการเก็บรายละเอียดให้อยู่ โอ้ย ขออย่าเพิ่งตกเด้อ ฝนเด้อ ก็เหลือล้อฝั่งนี้ครับ ยังไม่ได้ทำเลย เพราะว่ากำลังทดลองครับ ผู้ใดสิถ่าก็ใจเย็นๆ เนี่ย ควันยังไหลอยู่ เดี๋ยวสิโทษให้อาจารย์ช่างเพิ่นมาทำการเบิ่งอีกครับ แหม มื้อนั้นเฮ็ดแล้วควันบ่ไหลครับ แต่ว่าสตาร์ทบ่ติด สตาร์ทติดยากตามที่ผมบอกให้เบิ่งนั่นแหละ มีการกินเอ็มร้อยนะครับ กินเอ็มร้อยก่อน ก่อนสตาร์ท จักเอ็มร้อยเปิดฝา จั่งค่อยติด นี่ก็ทำเสร็จนี่ โอ้ บ่ต้องห่วงครับความงาม <laughs> รายการ จากที่เป็นหลุมๆ ครับ ไปเลยพ่อ ไปเลยคุณ แอบไปตะคุณ เอา ไปเดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวก็เก็บใบมีดให้ก่อน อุปสรรคของหน้างานครับ แบบนี้สิละ ต้นไม้แน่ รถแน่ คนแน่ครับ ฝนฟ้าอากาศ โอ้ หลายอย่าง นี่ทำท่าสิเล่นนี่แหละ อย่าเพิ่งตก ไปตกทางอื่นก่อน ขอเวลาอีกจัก 2 มื้อ 3 มื้อครับ ขอเวลาก่อนนะครับ บอกพระอินทร์พระพรหม พระหยังกะซ่างที่ควบคุมน้ำควบคุมฝนครับ ขอเวลาสักก่อน อย่าฟ้าวตก ก็ไปเรื่อยๆ ครับ ยางกะโลนบ่พันว่ากันนะพี่น้อง มันบ่มีเงินซื้อนี่แหละ ยังไม่ได้จ่ายตังค่าช่างนะครับ ขอดูอาการรถก่อน สิได้บ่ได้ สิผ่านบ่ผ่านก็อยู่กับอาการนี่แหละ แต่ว่ามันควัน อ้าว ติชมกันนะครับ มันได้บ่ ถ้าไม่ได้นี่ ก็จะได้หาลูกใหม่ใส่ อบต. ครับ ฮะ เจ้าแห้ง ได้การครับ ควันมันไหลหน่อยครับ เนี่ย ถ้าผมเพิ่มไฟ ปรับปั๊มเพิ่มไฟอีกจักหน่อยหนึ่ง จะดีไหม ผมว่าน่าจะดีขึ้น <laughs> โอ้โห ผมเดา ผมบ่แม่นช่าง <laughs> โอ้ย ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้ว แต่ว่าก้อนเมฆบ่ใหญ่ดอก ก้อนเมฆหน่อย หวังว่าสิบ่น้ำไหล ไฟสว่างครับ เอา ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนจักมื้อสองมื้อมันสิผ่านบ่นี่ พู้นน่ะ เบิ่งควัน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้าเบิ่ง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิปในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ บ่ว่าจะทางยูทูบและทางเพจครับ มีงานมีการกันอย่าลืมเอิ้นใส่เอิ้นหาทีมงานเฮาครับ หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับ กระผมใจหนุ่มซ่อนพร้อมรับสายพี่รับสายน้องคือเก่าครับ เบอร์โทรศัพท์ 0863921131 ครับ 0863921131 นะครับ เจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง ไปแล้วนะครับ โชคดีมีชัยอำลาพระจากครับ สวัสดีครับ